และคลิปในวันนี้นะครับผมเราจะทำการเอา monster ทั้ง 6 ตัวนะครับผมมาทำการสร้างเป็นบอสนะครับจากนั้นก็ฆ่าและเอากระทามาเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับผมคลิปนี้จะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะฮะไปรับชมคลิปกันเลยวู้ฮู้
เซนครับ Official
เอาเลยครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับไม่ได้เล่นนานเลยเสียงเป็นไรวะเนี่ยเฮ้ยเสียงเป็นไร ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับก็วันนี้เราอยู่ในเกมของ Minecraft แล้วก็อยู่กับผมคนเดิมคือไมกี้นั่นเองนะครับทุกคนนะหลังจากที่ผมหายไปประมาณ 5 วันนะครับก็คือช่วงนี้ผมไปทำเพลงอยู่ในช่อง FriendsCraft Music ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับแล้วก็เพลงของผมก็คือจะปล่อยเร็วๆนี้คือวันศุกร์นะครับแต่คลิปนี้น่าจะปล่อยวันนี้วันที่เท่าไหร่วะโอเควันนี้วันพฤหัสโอเควันนี้วันพฤหัสที่ 21 วันนี้ผมน่าจะปล่อยวันนี้แหละนะครับทุกคนก็โอเควันนี้ผมจะทำการ หาคาถาใช่คาถาเป็นคาถาที่แบบว่าสามารถใช้พลังของสรรพสัตว์หรือว่า monster หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งได้นะครับนั่นแหละต้องสู้กับบอสก่อนเอาบอส3ตัวนี้ออกมาเดี๋ยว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 ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยมาเลยจะบอสเป็นอะไรอะ เอ๊ะ นานี่ เอ๊ะนานี่อ๋อโอเค dude man แบบ holy fuck แล้วตัวอื่นคือ bug ใช่ไหมโอเคครับทุกคน bug โอเคงั้นเดี๋ยวง่ายๆเลยผมมีของที่ผมทิ้งไว้ตรงนี้อยู่โอเคทุกคนอันนี้ผมก็แอบทิ้งไว้นะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอะไร bug ขึ้นเป็นอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆด้วยนะขึ้นย้ายพริบตาอย่างนั้นเหรอโอเคครับทุกคนก็คือง่ายๆผมจะเอาบอสตัวหนึ่งออกมาก่อนนะครับเป็นบอสยักษ์ใครได้ดูคลิปนั้นไปแล้วก็คือถ้าเราสู้กับตัวนั้นชนะใช่ไหมเราก็สามารถเอาคาถาของมันมาได้นะครับ What ทำไมไม่ได้อ่ะไปยังไงทุกคนเดี๋ยวขอตัดก่อนโอเค let's go มารอบนี้น่าจะได้นะใช่ไหมเจ้าแกะเจ้าช่วยเป็นพยานให้ฉันด้วยนะใช่ไหมใช่แล้วเจ้าเนี่ยมันโง่จริงๆเลยนะคนดูถ้ายังไม่กดไลค์ฉันนะ คลิปนี้จะหายไปภายใน10 9 8เอ้ยบ้านั้นมุกนั้นเขาเล่นกันเต็มเลยแกะเอ้ยเดี๋ยวทุกคนขอทำการโยนก่อนผมผิดพลาดอะไรหรือเปล่าเนี่ยอ๋อโอเคผมจำได้แล้วโอเคครับทุกคนผมขอโทษด้วยผมลืมเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ผมลืมอย่างหนึ่งไปเว้ยก็คือนี่ไง Nether Star นี่ไงกูลืมเองกูโง่เองทุกคนขออภัยครับทุกคนมาเราจะทำการสู้กับบอสตัวหานี่กันนะครับผมหลังจากที่เราได้สู้กันไป part ที่แล้วแล้วนายบอกเลยทำโอ้โหชุดนี้อึดมากครับทุกคนอึดไม่พอผมแดกนี่เข้าไปอีกพอแดกนี่เข้าไปอีกใช่ไหมกูกลายเป็น god เลยกลายซูเปอร์แมนครับทุกคน ระเบิดก็ไม่สามารถทำอะไรผมได้แล้วจังหวะนี้เอาคาถามาให้ฉัน โว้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 ลืมดูเลือดตัวเองอย่า โอเค let's go เจ้าแกะระวังตายนะ เอ้ยนี่ไงทุกคนได้แล้วครับผมคาถาในตำนานที่เขาบอกกันว่าสามารถใช้พลังสรรพสัตว์ทุกตัวได้ในเกมเฮ้ยเวอร์เวอร์แค่ตัวที่ละครที่มันแบบว่าเขาสร้างขึ้นมานะครับเมื่อกี้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคาถานี้มีอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าถ้ากด F อ่ะจะทำการอ่ะเปลี่ยน ability ก็คือสามารถเปลี่ยนพลังได้นั่นเองนะครับมาอันนี้คือพลังอะไรอ่ะพลังแรก Oh my goodness bro มันก็คือพลังของ Creeper นะครับทุกคนดูนะ นี่เลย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  นี่เลยโคตรโหดจัดๆกินก่อนเพื่อป้องกันอาจจะตายเองได้ ไปอารมณ์ไปพลังต่อไปกันดีกว่านะครับ Guardian Laser เชดเค Guardian Laser ว่ะทุกคน Guardian ก็สามารถยิงได้เป็น sniper ใช่ไหม เสียงไม่มีว่ะโอเคครับทุกคนมันก็คือสามารถยิงเลเซอร์ครับผมดูปลาตรงนั้นนะปลายุทธอะถ้าตรงนั้นเป็นปลายุทธนะผมจะยิงด้วยเนี่ย3 2 1เดี๋ยวนะยิงไม่เข้าหรือเปล่าวะเนี่ยมันยิงลงน้ำไม่ได้ทุกคนนี่ไงมันยิงลงน้ำไม่ได้เว้ยโอเคไม่เป็นไรยิงตัวบนบกก็ได้เจ้าแกะวันดีนี่เนี่ยนี่เนี่ยเจอปุ๊บนี่เนี่ยโคตรง่ายทุกคนแล้วแรงมากเลยครับไปครับพลังต่อไปก็คือโอ้ my goodness อันนี้คือเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นยกของอะไรนะ Iron Golem นะครับถ้าโยนนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะโยนให้ดูโท สู่ความว่างว่างอันไกลโพ้นว้าวแกรอดได้ยังไงดิอ่ะ นี่ไงอีกทีหนึ่งนี่ไง ตายอยู่ดีครับทุกคนไปพลังที่ต่อไปกันนะครับผมมันคือพลัง ไม่ใช่ไอ้พลังไม่ใช่พลังโอเคผมจะจำนี้ไว้ผมแม่งแบบเป็นโรคกระดกลิ้นเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคนใครชอบกระดกลิ้นเหมือนผมบ้างทุกคนสามารถเม้นกันได้นะผมอาจจะเจอคนแบบผมก็ได้นะแบบรอริงรอเรือรออะไรก็คือแรปกระรับแบบนี้หมดเลยผมกระดกลิ้นได้หมดอ่ะแม่งงงชีวิตเมื่อกี้เดี๋ยวพลังอะไรวะไม่ได้อ่านมันคือ knockback โอเคเป็นพลังของ Hoglin นะครับผมเข้าใจละเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนเนี่ยพลัง Hoglin เนี่ยเป็น knockback resistance นะผมทุกคนป้องกันแบบว่าโดน knockback เหรอถ้าจำไม่ผิดนะผมไม่รู้เหมือนกันว่ะป้องกันกระเด็นใช่ปะถ้าจำไม่ผิดไหนลองดูซิซอมบี้ซอมบี้ตัวของฉันนะเข้าใจไหมคนดูไม่กระเด็นยืนนิ่งโคตรโหดไปให้หมดไปพลังต่อไปกันนะครับคือพลัง Enderman Teleport นะครับผมจะสามารถนี่ทุกคนเห็นอะไรม่วงๆอย่างนี้ไหมนั่นแหละครับมันก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะควบคุมพลัง โอ้แต่มันมี limit ความ teleport อยู่นะครับทุกคนดูมันจะ teleport ไปตรงที่สีม่วงๆเห็นไหมระยะแค่นี้ทุกคนในระยะนี้แทนแล้วก็ Holy moly แค่กดคลิกก็รัวๆนะครับ นี่คือ Phantom โอ้โหนี่พลังที่ผมชอบที่สุดก็คือ Phantom มันสามารถบินได้ครับทุกคนโคตรเท่พลังอะไรกันเนี่ยนี่ครับทุกคนบินครับแล้วก็มันจะไต่เรื่อยๆครับผมจะบินขึ้นไปก็บินได้นะครับเอ้ย Phantom มันก็จะแบบเนี่ยเป็นแบทแมนอะแบบเหินลงมา ตายบอกว่าเนี่ย โว้ได้อะไรนะ complete challenge เฉยเลย challenge เฮ้ยทุกคนผมบินอยู่นี่หว่าเอ้ามันบั๊กอ๋อติดสถานะอยู่นี่ถ้าคลิกครั้งหนึ่งมันจะบินแล้วก็บินเลยนะครับถ้าหยุดก็กด shift นะครับแล้วก็บินขึ้นไปต่อกด shift บินขึ้นไปต่อโคตรเจ๋งอ่ะผมชอบมากเลยพลังเนี้ยพลังต่อไปนะเป็นคลิปอ๋อนี่โอเคหมดแล้วนะพลังโอเคเดี๋ยวผมจะทำการลองเอามาชีวิตรอดดูดิไป let's go ผมจะทำการเอาเขาเรียกอะไรอะกระทานี้มาชีวิตรอดดูนะเผื่อมันแบบเล่นง่ายขึ้นนะโอ้
ดูอะไรดี
สวัสดีครับผมไมกี้เอง คุณยังไม่มี ID แท้ใช่ไหมล่ะ ผมแนะนำนี่ iShop MC ร้านขาย ID แท้ราคาถูก ซื้อง่ายได้แน่นอน ไปซื้อกันเลย ขายเยอะไปแล้ว ว้าว นี่ไง นี่ เราจะลองพลังนี้มาเอาชีวิตรอดเล่นๆกันดูดีกว่านะครับทุกคนนะ ผมว่ามันแบบเล่นง่ายขึ้นนะ ตาม step คนเล่น Minecraft นะเอ้ยเอานี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยผมว่าหินไม่ต้องหาจากไหนง่ายๆ ไม่ต้องหาจากไหนยากๆเลยนะกินนี่ก่อนนะ จากนั้นก็ นี่ไงได้หินละ ฮึบ นี่ไง แค่นี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังเป็นกด shift teleport ง่ายซะไม่มี คนคือง่ายมาก ใครได้พลังนี้ไปก็คือชิวๆอ่ะ เอาไม้เพิ่มอีกสักนิดหน่อยดีกว่าครับ เพราะไม้มันน้อยไปมากเลย หินก็รู้ๆอยู่นะว่าวิธีการเอาของผมมันยังไง โอเค ตอนนี้เราได้หินมา9ก้อนเองเหรอฟะ ที่ฉันขุดลงมากระดาษนี้ได้9ก้อนเองเหรอ โอ้ เหล็ก ว้าว มันง่ายมาก ผมบอกตรงๆ มีพลังเท่ากับ god คือมันมีพลังของสัตว์ทุกตัว สัตว์ไม่ใช่ทุกตัวสิ สัตว์ พวกบอสพวกนั้นแล้วกัน เฮ้ยเชื่อ นี่เลยโคตรง่าย easy จัดๆ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปตีมังกรเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ อุ๊ย ตรงนั้นมีอะไรด้วย คนเราไปตีมังกรเลยดีกว่า ระดับนี้แล้วเราโหดขนาดนี้แล้ว โอ้โห ชิวๆอ่ะ มันจะมาต้องฟาร์มอีกเหรอ ไปทุกคนไปตีมังกรกันแทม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 เป็นไรของกูวะเนี่ย โอเคทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสีย What I kidding me dude man มานี่มา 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 ไม่ตายด้วยนะ อี เฮ้ย มันอึดเกินไปไหม โอ้ยน้อย นี่ไงทีเดียวพอ นี่เลย โคตรง่าย เอาอย่างนี้ตั้งแต่ตอนแรกการไปเสียเวลานะครับ วางมาเลย Let's go ไม่เกี่ยวกับเพลงเลยไปครับทุกคนขึ้นไปเลยครับตอนนี้จับจับจับโอเคทุกคน ตอนนี้ผมจะใช้พลังของทุกตัวที่ผมมีเลย นี่แน่เฮ้ยผมว่าพลังเลเซอร์โกงสุด ทุกตัวตายหมดแล้วมังกรจะตายไปเนี่ย ยกแม่งเข้ามาเข้ามาก็ยกแม่งจะใช้พลังบินก่อน โอเค แล้วก็ยิงเฮ้ยเจ็บวัดไอเอ๊ะนานี้นานี้นานี้ มันยิงได้เปล่าวะทุกคนยิงไม่ได้วะ โอเคนัดหนึ่งโอเค สวยครับโอ้ประมาณนี้ สวยครับโอ้ยทนไม่ไหวแล้วว่ะเอานี้ไปกิน laser beam ไม่โดนวะนี่โอ้ทุกคนไม่โดนมังกรเลยมันบินเร็วมากมาละนี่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 เฮ้ยมันเหมือนจะยิงมังกรไม่ได้นะครับทุกคนโอ้ยมีข้อจำกัดอยู่สินะถ้างั้นผมต้องใช้บินว่ะแล้วก็ลงตรงนี้เลยโอเค เขาเรียกว่าเต็มหน่อนหน่อมา เฮ้ย ไม่ ฉันกลับมาแล้วเมื่อกี้ฉันอ่อนให้อ่ะนะ โอ้ยผมอ่ะโอเคกินก่อนนะครับทุกคน โอเค let's go เหลือกี่อันเหลือตรงนั้น พลังนี้ไม่อยากจะใช้เลยฮะวับ นี่ไงแม่งไม่อยากจะใช้สุดละพลัง Enderman เนี่ย โอเค เหลือตรงนั้นเดียวแล้ว ทุกคนเหมือนจะบินลงมาเหมือนจะบินลงมาบินลงมาอย่างนี้ยิงได้ปะนี่ไงทุกคนมันยิงไม่ได้จริงด้วยไม่เป็นไร โอ้ยพอดีพอดีเป๊ะมาทุกคนหมดละ โอ้ my dude มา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 ไม้พ่อจิ้มซะดีๆชิบหายแล้วใช้นี้ไม่ได้ไม้พ่อจิ้ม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 เข้าไปโอ้ my fucking เฮ้ยผมยกได้เปล่าวะเฮ้ยยกมาก่อนได้เปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวมาสักรอบก่อนมาเลยฉันไม่กลัวแกหรอกตรงนี้เอ้ยไม่โดนมันหลบว่ะทุกคน นี่ไง มาทางนี้มาหาพ่อซะลูกเอ้ยโอ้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  กินกลับมาหาพ่อ ซึบขอซึบหน่อยไม่ลงมาเลยทุกคนมันอยู่ที่สูงเกินอ่ะ มาสิมาสิ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมันจะหลบกูเลยนักหนาเนี่ยมาแล้วทุกคนมาแล้วเดี๋ยวผมจะลองแบบลองใช้ท้อนเขาเรียกอะไรนะพลังของ Iron Golem นะมาเลยลูกมาเลยมาพ่อจะดีๆนะจะโดดได้ปะไม่ยกครับทุกคนไม่ยกด้วย ไม่ได้หรอไม่ตีอย่างนี้เลยตีแม่ตีแม่พลังแห่งตีพ่อตีแม่นี่ไม่ <gasps> ตาย ตีเข้าไปว้าวว้าวว้าว dude come on ก็ได้ come on man นะครับทุกคน โอเคมาแล้วมาเอ้ยไม่ลงว่ะ ทุกคนจะจบแล้วตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ อันนี้มัน โหมันเล่นอยู่แบบมุดดินอะโอเคทีเดียวทุกคนซึบขอร้องขอร้อง ขอร้องเอ้ยอีกทีนึงตายซะเถอะนี่โอ้ what ตือตือดื้อดื้อโคตรนานเลยตีมังกรอยู่นานมากครับทุกคน โอ้ยเหนื่อยใช้ได้เลยนะเนี่ยแต่ก็ไม่ได้คณามืออะไรอยู่แล้วนะเพราะว่าฉันมีชุดเกราะที่โคตรโหดกับแอปเปิลทองประมาณนิดหน่อยเองนะ54ลูก51ลูกเอง <laughs> โอเคทุกคนผมว่าน่าจะเขาเรียกนะจุใจกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคาถาตัวนี้นะครับผมว่าถ้าพูดได้พูดนะพอมาอยู่ในนรกอยู่ในนี้ก็ถามว่าทำอะไรได้เยอะไหมทำได้เยอะนะเพราะว่ามันมีบินมีอะไรนี่ก็โคตรโกงแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เลเซอร์เนี่ยเอาไว้แบบเนี่ย คนดูที่เดียวตายหมดอ่ะผมบอกเลยว่าตัวปัญหาใน DN อ่ะมันก็คือพวก Enderman นะไม่ทุกคนผมดูอะไรนะผมจะทำลาย Enderman นี้ให้หมดทั้งโลกเลยแต่มันเกิดมาเร็วมาก ตายหมดเลยโอ้โคตรโล่งโคตรโล่ง <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับชอบกดไลค์ใช่กด love ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามผมด้วยแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือกดกระดิ่งกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเวลาคลิปผมลงใหม่จะได้มีกำลังไม่ใช่มีกำลังใจเฉยเลยคือจะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย